ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ น้องเกลเปิดครัววันนี้เสนอเมนูไข่ดาว เอ็นดูเชฟทำไปชิมไปท่าทางน่าอร่อย มีความน่ารักน่าเอ็นดูมาทำให้พี่ๆแฟนคลับ คนรักเด็ก ได้หัวใจพองฟูกันอีกแล้วสำหรับน้องเกล หรือน้องเอบิเกล ทายาทหมายเลข สาม ของคุณพ่อคุณแม่ซุปตาร์ชมพู่อารยากับน็อตวิสรุตเมื่อล่าสุดหนูน้อยคนเก่ง ได้ถือโอกาสดีๆ เปิดครัวเฉพาะกิจทำเมนูง่ายๆ แต่น่ารักเอ้ย น่ากินหนักมากอย่างเมนูไข่ดาว เสิร์ฟร้อนๆ ฟองโตๆ แบบเต็มกระทะ โดยโมเมนต์ดังกล่าวนี้ชมพู่อารยา ได้นำมาแชร์ผ่านอินสตาแกรม แอทชม is material girl ทั้งในรูปแบบของภาพถ่ายและคลิปวิดีโอ รวบรวมเอาช็อตน่าเอ็นดูของลูกสาวคนสวย ขณะออกลีลาท่าทางสนุกสนานกับของเล่นชุดนี้แบบสุดๆ ซึ่งนอกจากจะสามารถโกยยอดไลค์จากบรรดาพี่ๆแฟนคลับ ไปได้แบบล้นหลามถล่มทลายแล้ว ในช่องคอมเมนต์ น้องเกลก็ยังถูกแซวหนักไม่แพ้กัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งลุคของคุณเชฟที่ดูจริงจังกับการทำอาหารมาก จนแทบจะลืมโฟกัสเรื่องความสวยไปเลยอีอีขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอทคอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ